สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่องแม่อูจ๋าสวีเดนนะคะ ก็วันนี้อูจะมาเล่าประสบการณ์ว่า อูมาอยู่ที่ สวีเดนได้ยังไง สิบเจ็ด ปีที่แล้วนะคะ ก็อูเพิ่งเรียนจบ มาใหม่ๆเลย อูก็ไปเรียนโรงเรียน นานาชาตินะคะ โรงเรียนหนึ่งนะอยู่แถวรามคำแหงที่เกี่ยวกับ การโรงแรมและการท่องเที่ยว อูต้องเท้าความก่อนว่าณตอนนั้นที่อู เข้าไปเรียนในโรงเรียนนี้นะคะ คือมันเป็นโรงเรียนเอกชนเนาะ ค่าเทอมคือแพงมาก แต่ว่าพ่อกับแม่ อยากให้เราไปเรียนทุกการเรียนการสอน ช่วงเวลาที่อยู่ในโรงเรียนเนี่ย เราต้องพูดภาษาอังกฤษอย่างเดียว เราเข้าไปณตรงนั้นนะก็คือเราพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลย ได้งูงูปลาปลา และที่สำคัญก็คือเราได้ภาษาเนี่ยจากสถานที่ฝึกงาน ในโปรแกรมนี้นะคะก็คือเรียนสองปี ในแต่ละปีนะคะก็คือเราจะเรียนในโรงเรียน ครึ่งหนึ่ง แล้วก็ต้องออกไปฝึกงานอีกครึ่งหนึ่ง ในช่วงที่เราฝึกงานเราก็อูก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ แล้วก็ฝึกภาษาไปด้วย เวลาเราไปฝึกงานเนี่ยเราจะเลือกไปฝึกที่ที่ตรงไหนที่มีชาวต่างชาติเยอะๆหลังจากที่อูเรียนจบ อูก็ได้งาน ตรงนั้นเลย ตรงที่อูฝึกงาน อันสุดท้ายก็คือเป็นร้าน British Pub and Restaurant นะคะ ในการตัดสินใจของชีวิตในครั้งนี้ที่ไปเรียน โรงเรียนนานาชาติก็คือทำให้อูได้เจอกับแฟน แฟนคนนี้นะคะที่ อยู่ด้วยกันแต่งงานกันมา สิบห้า ปีแล้วก็มีลูกสองนะคะ ณตอนนั้นน่ะตอนครั้งแรกเลยที่อูเจอแฟนนะคะ ก็เจอกันในตอนนั้นก็คือเป็นเพื่อนกันเฉยๆก็คือเขาก็เหมือนลูกค้าแหละเขามาทุกวัน เดี๋ยวจะเล่าสั้นๆนะคะเกี่ยวกับว่าทำไมแฟนเขาถึงไปเมืองไทยณตอนนั้นก็คือเขาได้ลาออกจากงานหมายถึงว่า พักงาน โดยที่เขายื่นขอพักงานหนึ่งปีโดยเขาจะท่องเที่ยวทางใต้ของเอเชียนะ เขาก็จะท่องเที่ยวไปทั่วนั่นแหละ แต่ว่าเขาจะกลับมาที่เมืองไทยเนี่ย ประจำแล้วเขาก็จะพักอยู่ เป็นโฮสเทล ที่อยู่ข้างบนที่ทำงานของอูนะแล้วเขาจะเข้ามาร้านทุกวันมาสั่ง มาสั่งเครื่องดื่มหนึ่งแก้วแล้วก็สปาเกตตี้บูลองเนสก็คือเขาจะมาอย่างนี้ทุกวันมาคนเดียวทานเสร็จดื่มเสร็จเขาก็ไปแล้วก็อาจจะกลับมาช่วงดึกๆมาดื่มแก้วสองแก้วอะไรเงี้ยมาเล่นพูลกับกับ พวกอูเนาะก็ตัดสินใจที่จะคบกันหลังจากที่รู้จักกันมาประมาณปีครึ่ง เรารู้รู้สึกว่า เขาเป็นคนนิ่งๆเฉยๆ ไม่ได้แสดงออกอะไร และณตอนนั้นนะคะ ไม่ได้ว่าตัวเองสวยนะ ก็จะมีชาวต่างชาติมาจีบเยอะ คือรู้สึกว่าตัวเองไม่สวย แต่พอมีชาวต่างชาติมาจีบพร้อมกันอย่างนั้น เออ เราก็มีความรู้สึกที่แบบว่า โอ๊ย ฉันก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย อะไรเงี้ย <laughs> แต่ว่าแฟนคนนี้ก็คือเขามา แล้วเขาไม่แสดงอะไรเลย เขามาแบบในเหมือนเหมือนเหมือนเพื่อนหรือว่าคนรู้จักทั่วไป เขาให้ความเคารพ เขาไม่ได้แบบผางผางแบบผงผางอะไรเงี้ย เหมือนเหมือนผู้ชายคนอื่นที่เข้ามาจีบนะคะ ประมาณหนึ่งปีครึ่ง อูก็ได้ตัดสินใจคบกับเขา ขอเขาเป็นแฟนนะ อืม ขอเองนะคะ <laughs> คือตอนนั้นเราก็ได้คบกัน เรามีความสุขมาก เราก็เขาดูแลดีมาก เขา take care เขาเป็นสุภาพบุรุษที่เหมือนฝัน พูดเกินไปหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าในความรู้สึกของอูอ่ะ อูคิดอย่างนั้น เราคบกันจริงจังแล้ว แล้วก็เขาก็อยากให้เราไปอยู่กับเขาที่นู่น ที่สวีเดน เราก็ได้คุยกันว่า เออ เราจะทำยังไง จะขอวีซ่าอะไร ก็เลย เขาก็เลยบอกว่าผมอยากให้คุณขอวีซ่าถาวร เราก็เลยบอกว่า เอ้ย จะได้เหรอ เพราะว่าฉันไม่เคยไปยุโรปเลยนะ เห็นคนอื่นๆ คือเขาไปเที่ยวก่อน แล้วก็ค่อยๆวีซ่าถาวร และในตอนนั้นก็คือเป็น เป็นช่วงที่ทรมานมากเลย เพราะว่าตอนนั้นเราก็รักกันแล้วเนาะ ทำการขอวีซ่า ช่วงที่เลวร้ายที่สุดก็คือช่วงรอ รอวีซ่า เพราะว่าเท่าที่อูได้ยินนะคะ ว่าถ้าขอวีซ่าท่องเที่ยวเนี่ย มันจะใช้เวลาไม่เกินเดือนหรอก สองสาม อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยพวกอูใช้เวลารอ แปด เดือน คือ แปด เดือนนี่เรารออย่างเดียวนะ ตอนนั้นก็คือเหมือนถอดใจแล้วแหละว่าเราไม่ได้ แต่ว่าเราก็หวังหวังเล็กๆว่าจะต้องได้วีซ่า แล้วในช่วงเวลาที่รอ ก็อย่างที่บอกว่าเราเหมือนจะถอดใจกันแล้ว แต่เราก็ยังคุยกันทุกวัน จากที่เคยคุยกันตลกขบขัน ยิ้มหัวเราะก็กลายเป็นท้อ ท้อแท้ และในที่สุดนะคะ ก็คือได้รับการติดต่อจากทาง Embassy ว่า เออ เราได้วีซ่าถาวรนะ ถาวรในที่นี้ก็คือ สอง ปี อันนี้อูก็ไม่ ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าในความคิดของอูก็คือ เขาอยากจะให้เราไปลองอยู่ด้วยกันก่อน ถ้าเผื่อว่า อยู่ได้อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือค่อยต่อเป็นวีซ่าถาวรเนาะ แต่ถ้าอยู่ไม่ได้ก็คือหมดวีซ่าสองปีก็คือเราก็ต้องกลับมาอยู่ที่ไทยเหมือนเดิม จำได้นะตอนนั้นก็คือเป็นปี สองพันเจ็ด สองพันเจ็ด นี่ก็คือน้องน้องชายอูนะคะ ที่ตอนนี้อยู่ที่ออสเตรเลีย ตอนนั้นน่ะเขา ก็ได้วีซ่าที่จะไป work and travel นะคะที่นิวซีแลนด์ กำหนดการเดินทางเนี่ยก็คือน้องก็จะเดินทางจำได้ว่าเป็นเดือน กุมภาแล้วก็อูจะต้องเดินทางไปสวีเดนห่างกันประมาณอาทิตย์หรือสองอาทิตย์นี่แหละอูจำไม่ได้อูเดินทางก่อนนะคะ อูเดินทางก่อน โดยที่เครื่องนี่จะไปอยู่ที่ เฮลซิงกิ ที่ฟินแลนด์พักเครื่องที่นั่นแล้วก็จะต่อมาที่ โคเปนเฮเกนเดนมาร์กทางใต้ของสวีเดนก็คือมันจะติดกับเดนมาร์กนะคะก็คือแค่นั่งนั่งรถไฟประมาณสี่สิบห้านาทีก็ก็จะถึง มันเหมือนแบบ ทุกอย่างเป็นสีชมพูนะคะ แต่ มันจะมีเรื่อง มันเป็น เอ่อ เรื่องที่ ทำให้อูอยากกลับไทยก็เดี๋ยวเรามาต่อกันคลิปหน้านะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น ว่าทำไมอูถึงอยากกลับไทยนะคะ ยังไงคลิปนี้อูก็ พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราอูจะมาเล่าให้ฟังว่า เอ่อเกิดอะไรขึ้นคลิปหน้านะ ว่าทำไมอูถึงอยากกลับไทย ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาฟังประสบการณ์ของ ตัวอูเองนะช่วยกดไลค์ คอมเมนต์ถ้ามีเรื่องสอบถามก็คือ คอมเมนต์มาได้นะคะที่ใต้คลิป คลิปนี้ยังไงอูต้องขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวอูจะมาเล่าให้ฟัง ต่อนะ <laughs> สวัสดีค่ะบ๊ายบาย